เพราะโลกนี้ใครเกิดมากับความตายติดแนบกันมาแล้ว ถึงจะ ยังไม่ตายเดี๋ยวนี้ความตายก็มีอยู่แล้วกับเราต่างกันแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้น อันนี้เมื่อถึงการเช่นนี้มาถึงตัวเราแล้ว บุญกุศลนิดหนึ่งก็ไม่มีปล่อยให้แต่กิเลสเอาไปฉลุงด้วยความลืมเนื้อลืมตัว ด้วยความทะนงตนลืมตัวไปหมดนี่จมได้นะ ถ้าคนมีธรรมภายในใจแล้ว สมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องอาศัย ทางร่างกายจิตใจของเรา สมบัติอันหนึ่งแยกไปทำบุญให้ทาน วันหนึ่งวันหนึ่งให้ได้ทำบุญให้ทานสร้างคุณงามความดี เรียกว่าบุญกุศลซึ่งเป็นสาระคุณเข้าสู่จิตใจประจำวันประจำวัน ทางร่างกายก็ได้อาศัยสมบัติเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องพอเป็นอยู่หลับนอน ทางจิตใจก็ได้อาศัยบุญกุศลที่ตนสร้างไว้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ ใจก็มีบุญมีกุศลเป็นเครื่องยืดเครื่องก่อก็มีความอบอุ่น เรายังไม่ตายระลึกถึงบุญกุศลที่เราสร้างเอาไว้มากน้อยเราก็ชุ่มเย็นเป็นสุข ระลึกไปถึงสมบัติเงินทองร่างกายก็มีความผาสุกร่มเย็นเป็นอยู่ด้วยความสบายสบาย หันเข้ามาสู่ภายในจิตใจก็มีบุญมีกุศลทานก็เคยได้บริจาคประจำทุกวันสั่งสมบุญเข้าสู่ใจทุกวัน ใจได้ที่ยึดที่เกาะทุกวันทุกเวลาศีลภาวนาล้วนแล้วตั้งแต่ความการกุศลเราอุตส่าห์พยายามบำเพ็ญตน ตามทางศีลทางทานทางภาวนาอยู่โดยสม่ำเสมอแล้ว สมบัติภายนอกเราก็มีเพื่อร่างกายเวลามีชีวิตอยู่ สมบัติภายในคือบุญกุศลที่เป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของใจโดยแท้เราก็มี เวลาตาย การไปเกิดข้างหน้านั้น อำนาจของกรรมจะเป็นผู้ตกแต่งให้ไปเกิดเองเราไม่จำเป็นแหละ คนมีคุณงามความดีนี่ ไปเกิดที่ไหนเกิดในสถานที่เหมาะสมเกิดสถานอันเป็นไปสถานที่คติอันดี และสถานที่พึงหวังตลอดไปเช่นไปเกิดในสวรรค์ คำว่าสวรรค์ พรหมโลกนิพพานเหล่านี้เป็นที่อยู่ของท่านผู้สร้างบุญสร้างกุศล ไปเสวย สมบัติทิพย์ของตนบนสวรรค์ชั้นนั้นๆสวรรค์แต่ละชั้นละชั้นนั้น ความเป็นอยู่ของเทวดาทั้งหลายไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาที่มีอำนาจวาสนาสมควรที่จะอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ก็อยู่ชั้นนี้เสวยทิพยสมบัติอยู่ชั้นนี้ผู้สูงกว่ากันมีวาสนาสูงกว่ากันก็เสวยชั้นนั้น ชั้นนั้นชั้นนั้นเป็นลำดับลำดานี่แหละคำว่าเทวดาหรือสวรรค์ชั้นนั้นๆจึงสำหรับบรรจุผู้มีบุญทั้งหลายซึ่งมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันให้ไปเกิดในสถานที่เหมาะสมกับบุญกรรมของตนของตน นี่แหละความเคลื่อนย้ายของจิตรออยู่ตลอดเวลากับทุกๆคนทุกๆตัวสัตว์เราจึงไม่ควรประมาทเวลานี้ มีชีวิตอยู่อย่าลืมเนื้อลืมตัวจนเกินเหตุเกินผลวันตายวันจนตรอกจนมุมจะมีด้วยกันทุกคน จงเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ตั้งแต่บัดนี้ศีลทานการกุศลอย่าพากันปล่อยวาง วันหนึ่งวันหนึ่ง ขอให้ได้ทำบุญให้ทานพระไปบิณฑบาตเราใส่บาตรวันหนึ่งก็เป็นที่ภูมิใจนี่เป็นสมบัติอันล้นค่าของใจ จากการทำบุญใส่บาตร แล้วที่นี่เราบริจาคเพื่ออะไรอะไรการบริจาคเพื่อสิ่งนั้นๆสิ่งนั้นๆนั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ไปสวรรค์นิพพานเช่นเราสร้างศาลา ลงธรรม จะสร้างอะไรอะไรก็ตามศาลาก็ดีโบสถ์ก็ดีวิหารก็ดีถนนหนทางก็ดีสร้างให้ มอบให้ทานกับผู้ใดก็ดี สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ไปตกนรกไม่ได้ไปสวรรค์นิพพานเราผู้สร้างคุณงามความดีกับสิ่งเหล่านั้นต่างหากจะเป็นผู้ไปสวรรค์ไปพรหมโลกและไปนิพพาน ศาลาหลังนั้นมันก็อยู่ตามสภาพของมันจนถึงกาลเวลาแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมไปสถานที่อื่นใดก็ตามที่เราได้ทำลงไปแล้วสถานที่เช่นนั้นเขาก็อยู่ตามสภาพของเขาเขาไม่ได้ไปสวรรค์นิพพานกับเรา ผู้ไปสวรรค์นิพพานได้คือเราซึ่งเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลนี่ต่างหากเราจึงขอให้เน้นหนักในตัวของเรา อย่างไรก็ไม่คาดเคลื่อนความเป็นความตายจะมีอยู่กับทุกคน การอยู่การกินการใช้การสอยขอให้มีธรรมเป็นเครื่องกำกับรักษาเป็นเบรกห้ามล้อไว้เสมออย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจะทำให้เสียคนลืมเนื้อลืมตัว ถูกลูกเต่าหลานเหลนเกิดขึ้นมา